พอขับไปสักพักมีงูตัวบักใหญ่หนึ่งตัวสีดำเหลี่ยมเมียมเลยห่วยเลื่อยตัดหน้าผมผมก็เลยหักหลบแล้วหักหลบปุ๊บ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการเฉพาะผู้ใหญ่
สวัสดีครับผม ผมมีแนวทางในการซื้อเลขไทยประจำงวดวันที่หนึ่งธันวาสองห้าหกเจ็ดครับ ผมเลยอยากเอามาแบ่งปันพี่น้องทุกคนครับผม ผมจะมาเว้าเรื่องความฝันที่ผมฝันเมื่อคืนให้พี่น้องได้ฟังครับ พอดีเมื่อคืนผมฝันว่าผมได้ขับรถเจ้าของกลับบ้าน พอขับไปสักพักมีงูตัวบักใหญ่หนึ่งตัวสีดำเหลี่ยมเมียมเลยห่วยเลื่อยตัดหน้าผมผมก็เลยหักหลบแล้วหักหลบปุ๊บไปชนกับต้นไม้ผมเลยสะดุ้งตื่น ผมก็บ่ได้คิดหยังแล้วเนาะผมก็ห่วยตื่นแล้วไปอาบน้ำแต่งตัวผิววอดๆแล้วก็กำลังสิไปขึ้นรถห่วยว่าอิหยังน้อบ่ได้ขับรถไปชนอิหยังทะเบียนรถคือหลุดว่ะ
เข้า Google Google พู้นแหล้ว ฮ้วย เขาบอกว่าเจ็ด ฮ้วย คือตรงกับทะเบียนรถเจ้าของแท้น้อ ผมก็เลยว่า
งวดนี้ผมมักเจ็ดอยู่แล้วก็เลยว่าไปเด่นเจ็ดกันเลยเนาะครับพี่น้องสิมีเจ็ดเก้าแล้วอีกตัวหนึ่งก็สิมีอยู่เจ็ดหนึ่งครับ ตัวสุดท้ายตัวเด่นก็คือเจ็ดสามครับผม พอเจ็ดสามแล้วแล้วตัวรองเฮาคือเก้าครับผม ตัวรองเก้า เก้าหยังนี่เก้า เก้าปากกาแดงวงไปเลยครับเก้า มีเก้าแปด เก้าสาม ตัวสุดท้ายตัวรองก็คือเก้าเจ็ดครับผม เลขนี้ครับ เลขรองเก้าเจ็ดพอมาสามตัว พอเลขสามตัวเฮาออกมาปุ๊บ ผมมักเลยเลขสามตัวนี้เลยเจ็ดเก้าแปดครับเจ็ดเก้าแปดผมให้อีกอีกร่องไว้อีกนะครับ นี่ครับตัวร่องขึ้นมาก็คือมีมีเจ็ดหกสามครับผมเจ็ดหกสามเลขชุดนี้ผมจัดหนักจัดเต็มแท้ครับ ผู้ใดอยากหมานอยากเฮงตามผมได้เลยเด้อครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ด้านล่างเด้อครับ บ้านนี้ใจดีใจหนักแล้วบ้านนี้บ่มีบิดเด้อครับ <laughs> มันหมานเด้อครับ พี่น้องครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ